เราอยู่ โต๊ะกินข้าวด้วยกัน
จ้า โอ้นี่แต่น่าจะเป็นแซ่บเนาะ
อืม
อันนี้เขาเที่ยงครับบ่
ข้าวเช้า
ข้าวเที่ยงข้าวเช้าโฮมกันเขาเรียกว่า
อืม
brunch ค่ะ
อืมร้าน
brunch นะคะอืมเส้นขนมจีน สุดยอด
ขอเสียงสด อื
อืม
มแซ่บเตี้ยเอ้ยพุ่นน่ะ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  เครื่องไหมมาพร้อมคักแท้มี่อร่อยไหมคะแกงไตปลา
เผ็ดไหม
ไม่อร่อยเลย
ขอโทษเด้อที่บ่แซ่บ
ไม่อร่อยเลยมีอีกไหม
ยิงไหมที่
หอมด้วยนะคือ
อืม
อืม อืม
อ
เข้มข้นื
ม
กัน
อืม
มันหอมว่ามันต้มปลาร้า
อร่อย
ยำคุณนายเป็นไงมั่ง
อร่อยอร่อย
ยำสบายนาง อืม
ปุบปุบ
อืม อร่อยจริง
เราคุยกันอยู่ว่าเราเอาเป็ดไปลาบกันไหมแม่กันว่า
อืมเดี๋ยวปีใหม่จะลาบเป็ดเอาเป็ดลาบ
โอเคโอเคนี่เตรียมของไว้ให้
แล้วหนูจะไปซื้อเนื้อก้อนใหญ่ที่ที่แซมไปย่างกันซื้อก้อนใหญ่เลยมิเราไม่ต้องไปซื้อเป็นชิ้นๆนะ
อืม
เนื้อที่สำหรับย่างแหมแบบมีมัน
อืม
หน่อยเนาะ แต่ว่าอยากให้พี่เคยไปซื้อปลานิลสัก สองตัวไหมมิ
ปลาทับทิมเหรอ
จ้ะ เราเผากินเหมือนวันนั้นไหมก็แซ่บแต่ตัวเดียวยากกันแซ่บว่าสั่น
อืมอืม
อากาศดีๆฝนบ่ตกแค่นี้เนาะ ตกไหมวัน
วันนั้นมันน่าไม่น่า
วันที่สามสิบเอ็ดเราก็เข้าดาวสิ
เขาดาวกลางคืน
เป็นแล้ว
อือฮึ
แล้วเราก็เปิดไอ้เขาจุดพลุที่นิวยอร์ก
อือฮึ
พร้อมกัน
อือฮึ
เขาเข้าดาววันนี้ไม่ใช่เหรอที่เมืองไทย
ใช่ที่เมืองไทยวันนี้
อืม อันนี้ มันปุ๊บเลย กินกันนะ
อืม
อืม
ฉันที่มาไม่กินหอมแดงสด
แรดิตอร่อย
เราเป็นพรุ่งนี้เหรอ เข้าดาวเราใช่ไหม
เราสามเอ็ดป่ะวันเนี้ย
วันนี้เราสามสิบ
อืม
วันนี้เราสามสิบนะของเขาเป็นสามเอ็ดกลางคืน
สามเอ็ดกลางวันกลางคืน
อืม อืม
อือฮึ อืม
อืมอืม
อืม
สามเอ็ดกลางคืนเขาตอนเนี้ย
เขากำลังเข้าดาวกันแล้วเนี่ย
โนโน
สามสิบกลางคืนเขา
วันนี้สามสิบกลางคืนเขา
อืม
เขาอะสามสิบกลางคืนเราสามสิบเช้าอะ
อืม
อืม
พรุ่งนี้จะเป็นสามสิบเอ็ดเขา
อืม
เขาดาวเลยแหละยิงผู้ปึ่มปั๊มปึ่ม
สาม
โอ้แสบเด้มาเด้อเออ
ปั๊มเนาะ
แสบแสบแสบ
แซ่บจริงไม่จกตา
อืม
อืมอืม
อืม แสบแห้ง แม่แม่บ่ได้กินขนมจีนบ่
อืมแม่อันนี้
โอ้เพิ่นกินยำมันก่อนเนาะ
กินน้ำเลยเพราะว่าห้ามบ่ได้ไปใส่
อืม
แม่มัก
อืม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 
มะนาวจ๋าไม่กินน่าหรอก
มะนาวไข่ไหมคะลูก
อยากเอกไหม
เรียกคือไข่เหรอ
ลูกเอา hot chocolate ไหมคะ You welcome ลูก แม่รักลูกนะคะ
อืม แต่หักเลยโมนาอยู่แต่หักเลย
อืม
ได้เวียกได้งานซอยแม่เป็น
อืม
ได้ได้ส้มอยู่ เราให้แม่กินแม่ฟัง โมนา
มันเป็นยังไงรสชาติอันเนี้ย ชิมไหมยัง
จืดๆอะไร
ไม่มีจิตเลยโอ้ไม่มีกลิ่นหินเลย
เหรอ
อืม
อากาศ
แม่เออเหรอ
อืม เขาเป็นเล็กตัส
อ้าขม
ใส่
อืม
ผมอะไร
ขมได้แม่
หาว่าจืดสนิท
แล้วแม่เจ็บเวลาปลูกจะเอาผักกาดหินมาปลูกนะแม่
เอา เอาหนูคือขมบ่นี่
ขั้นสมก็ได้
มามี
คันอยู่ที่บ้านมี
ขั้นสม
please
ใครมีไหม
อืม
อู้
นึกว่าผักกาดหินว่าไง
รสจัดมากเลยอร่อยแซ่บแซ่บอะไร
แล้วมันขึ้นเองแม่พอร้อนๆมันขึ้นเองเพราะหนูหว่านลง
หมายถึงอะไร
จากต้น
เอ้ยมีเอ้ย
ผักกาด
เราต้องอ๋อผักกาด ผักกาดหินบ่
อืมคมเลย
อืม
คือหอผู้บ่าวในห้องขึ้นนี่
ผู้บ่าวใด
ผู้บ่าวในห้องนะ
อืม
มาบอกเลยว่าโอ้
ตอนพี่แหม่มมาอยู่มีก็ถามต่อว่าฝันไหมอะไรไหมเพราะว่า ทุกคนมาต้องเห็นนะโอ๊ย ทำให้กลัวนะนี่มันว่า
อืม บอกเลยแหละก่อนที่มาเออไปบ้านเพื่อนคุณด้าแล้ว คุณยกพูดอะไรที่ยังได้ก็กลับมานอนคือเก่าละเด้อก็บอกในแม่เจ้าจมยังมันจะมีว่า
อืม
เอาบอกเทวบุตรเทวดานี่นี่ก็เลยว่าจี บอกไปตัวบันมากอะ บอกตัว
นี่คิดว่าเป็น
ไปมาลาไหว้ไหม
เจ้าที่แหละเพราะว่า
ไปลามาไหว้
ทุกคนมาจะต้องเห็นแล้วก็มาดี
มาดี
อืม
เครื่องทรงคุณใส่เครื่องทรงคุณเลย
เนาะ
อืม
ปีที่แล้วถูกสามโตเลยไหม
โอ้แซ่บ เหรอ
เอาจิมมี่ก็เคยเห็นตัวก็เคยได้ยินตัว
เคยเห็นตอนตอนหนูตอนหนูอยู่นั่น
อืม
เวลาเข้าห้องน้ำกลางคืนน่ะ ตอนแรกก็ไม่รู้พอหนูเล่ามีฟังแล้วมีมาเล่าให้ฟังว่าคนมีน้องคนนึงเคยมาอยู่แล้วเจอเหมือนกันนะอือฮึ
คนก่อนอืม ก็เจอเหมือนกัน
อืม
มีตัวเรียกออกเด้อสี่หก
เจ้าที่น่ะนะ
อือหือ
เรียกออกเด้อสี่หกพะนะ
อือฮึ
อ้าพี่บอกมันคนบอกขึ้น ที่เขาก็เป็นเลขอัน
ความผิดของแม่เนี่ย
อืม
ความผิดเนี่ยบอกเอาลงเตะ
อืม ไม่ไม่ใส่ยังอร่อยเด้
อืมใช่ก็หมดแล้วเด็
เหรอ
ตอนนี้กินเครื่องเดจุกเดสี่สี่ติ้วแล้วเด
สิบ่
ปวดโพ
บ่แซ่บนะบอกแล้วที่เฮ็ดบ่แซ่บจังซี่ที่หลังจะเฮ็ดมันบ่
อือฮึคราวหลังอย่าทำแม่อร่อยเลย
เสียของ
ฉันหมดขนมจีนไปตั้งสี่จับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ทำแบบนี้ทำเสียของมันบ่
อือฮึ
อืม
มันเครื่องเหมือนกัน
เครื่องเยอะ
มันไหลลงไปในท้องแม่ความร้อน
อืม โควิดไม่อยู่เลยนะเจอไตปลาหม้อเนี่ย
ถ้าเผ็ดมากแม่ก็กินไม่ได้
สมุนไพรทั้งนั้นเลยเนี่ย
ฮะ
หืม
ขึ้นมาอยู่ใหญ่
เดี๋ยวจะกินอยู่จักติ้วอยู่
อืม
นี่กินอันนี้ก่อนเดี๋ยวกินข้าว
อืม จะได้บ่แสบท้อง
นอนเราไปอ้าวนอนแล้วคืนนั้น
ไม่
หมดแรงล่ะ
นั่งห้ำเสร็จแล้วเด้อ
หนูได้กลิ่นเฟโรโมนเอ่อ female เอ่อเฟโรโมนเหรอลูก จากมิมีเหรอ
แล่นมาสั่นเห็นยายมาขึ้น เปิดประตูได้แล่นกระโดดทั้งย่านหลังมันหักนะมี่
แม่จะออกบัตร
ไปใส่มาก็แม่นเราได้มันก็สิถามคุณยายคุณยายไปใส่มา
ก็ยังบ่ได้เนาะ
ยายไปไหนมาไม่เห็นหลายวันด่ะ
อืม
เคยได้ยินเสียง
อืม มีไงเฒ่าๆหัวขาวไปใส่เนาะสิว่าเด้
ขาวกว่าเดิม ทำสีผมให้
แต่เสียถ้วยได้หรอ
มัน ลูกผมออกมาใหม่มันไม่ไม่งอกไงมันดำ
อ่ะมันดำ
เลยต้องเอา
เอาสีขาวทับเนี่ยข้างในเขาสิย้อมดำไอ้นี่ย้อมขาวมันบ่ <laughs> ยายทองคนตลก ยายทองเป็นคนตลก
เมื่อวานถ้าเอาคลิปได้ไหมเมื่อวาน
<laughs> คลิปไหน
ที่ทะเลเหรอลมไหมทะเลมิไปทะเลลมปะ
ไปทะเลกัน
อืมพอดี
เหรอ
สวย
แต่ไม่มีแดดใช่ไหม
คิดว่านึกว่าแม่ไม่หนาวเหรอแม่ไป
มี
มีแดดเหรอ
ทะเล
มีแป๊บนึงพอเราไปถึงก็สองโมงละ
อืม อืม อืม
ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ขอโทษนะที่ทำไม่อร่อย
ไม่อร่อยเลย อืม
แสบปวดโพดเตะ
ปวดเพิ่ม เป็นเป็ดตัวมาเริ่มเลย
ไหนมันขมตรงไหน
ใช่จิมี่กินจิมี่กินขมอ่ะจิมี่กินตรงเนี้ยตรงตัวอ่อนมันเนี่ย
ขอพิสูจน์ ตัวอ่อนเหรอ
จ้ะ อืม
ขอพิสูจน์ ขมขื่นบอก ขมขื่นอ่ะ
ไม่หรอกขมขม ขมไหม นิดนึง
ฝาดอะแม่
เอ้าก็ฝาดตอนนี้แม่ก็ตอนนี้มาทำไมขมอ่ะ
ฝาดเฟื่อนนะ ขมนั่นแหละขมฝาดฝาด
ผักมันก็เป็นผักอันนี้มันเฟื่อนๆ
ผมฝาดฝาด
ขมฝาดฝาดเฟื่อน
ถ้าเป็นผักกาดที่ที่เราของบ้านเราเนี่ย
ทำไมเรากินตอนแรกเราไม่รู้สึกวะ เพราะเรากินกับกินกินกับไอ้นี่เหรอ
มันจะเป็นรสอหย่างกับอันซามิซามิอะไรนะ
วาซาบิ
วาซาบิรสรสผักกาดบ้านเราน่ะ
อืม
อืม
โอ้
อืม
ตายแล้วว่าเผ็ดจะแม่มันย่านเผ็ดจะมันแต่ว่าก็หาเผ็ดที่มันเอาอะ
อืม เผ็ดแสบไหมคุณยาย
อร่อยอร่อย
อืม อืม สามจับนะจะนี่มาน่ะ
อืมนี่สิ
ฮะ
อืม
อืมก็สามจับเลยเว้ย
ครั้งละสอง ตักตักสองนะคะเนี่ยไม่อร่อยเลย
ไม่เป็นไรนะ
จานแรกแค่ชิมจานที่สองมาดูว่ามันไม่อร่อยจริงหรือเปล่า
เสียความรู้สึกเหรอ
อืม
น้ำหูน้ำตาไหลเลย
เป็นไง
แต่ไม่ต้องรสจัดหรอกเนาะ นานๆกินที
อืม ขอบคุณนะคะ มาถึงก็ได้กินเลย
อืม
อร่อยมาก ยำสบายนางสุดยอด นี่ก็สุดยอด
แซ่บบ่ชุกยัง อืม บ่แซ่บอีหลีเจ้านี่แม่ ขอโทษเด้อที่เฮ็ดบ่แซ่บ
ขอโทษด้วยกับข้าวไม่แซ่บ
กับเขาว่าแซ่บเด้อ